ดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนทกานต์ จันทหาร รหัสนักศึกษา หกหกสี่หนึ่งสี่ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองสอง ในวันนี้นะคะ มีกลุ่มดาวทั้งหมด สาม กลุ่มดาวมานำเสนอ คือกลุ่มดาวหมีใหญ่ กลุ่มดาวโลมา แล้วก็กลุ่มดาวนกเขาค่ะ ซึ่งก่อนอื่น เอ่อ เราจะตั้ง location ของเราก่อนนะคะ ซึ่งในที่นี้จะใช้เป็นละติจูดที่ สิบหก องศาเหนือ แล้วก็ลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยสาม เอ่อ ตะวันออกนะคะ ชึบเมื่อเราตั้ง location เสร็จนะคะ ในที่นี้ขอกำหนดเวลาเป็นอยู่ที่ สามทุ่ม ชึบ ของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคม คศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือก็คือ เอ่อ วันนี้นะคะ ทีนี้นะคะ กลุ่มดาวหมีใหญ่ เราจะสังเกตจากมุมทิศ ซึ่งกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ จะมีมุมทิศอยู่ที่ สามสิบ องศาทางทิศเหนือ ก่อนอื่นให้เราหันไปทางทิศเหนือก่อนนะคะ เมื่อเราหันไปทางทิศเหนือเสร็จแล้ว ให้เราวัดออกมาอยู่ที่ สามสิบ องศา เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ แล้วก็กลุ่มดาวหมีใหญ่ของเราก็จะมีมุมเงยประมาณ สี่สิบ องศา นี่ก็คือกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ ทุกคนเห็นกันหรือไม่ กลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ จะมีค่า Light Ascension อยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที สี่สิบสามจุดหก วินาที มีค่า Declination อยู่ที่บวก ห้าสิบสี่ องศา ยี่สิบเจ็ด ลิปดา ศูนย์จุดสาม มิลลิลิปดานะคะ วิธีการสังเกตกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงที่สุดบนท้องฟ้า แล้วก็สามารถสังเกตเห็นได้ง่ายทางซีกโลกเหนือ วิธีการสังเกตจะเห็นว่ามีดาวหลักอยู่เจ็ดดวง เรียงตัวกันเป็นรูปกระบวยใหญ่ ตรงนี้นะคะ ดาวทั้งเจ็ดดวงนี้นะคะ จะประกอบดาวฤกษ์หกดวง แล้วก็มีดาวที่ส่องสว่างที่สุด อยู่ที่สามดวง ก็คือจะมีดาวอาริออส ตรงไหนนะ ตรงนี้นะคะ อาริออส ดูเบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เมเร็กซ์ ที่ค่อนข้างจะส่องสว่างที่สุดในกลุ่มดาว ทีนี้ตำนานเกี่ยวกับกลุ่มดาวนี้ได้เล่าไว้ว่าในช่วงกรีกโบราณ อัลคอลิสโต เป็นหญิงสาวที่เทพซุสหลงรัก แต่ว่าถูกเฮลาสาปให้กลายเป็นหมี ต่อมาซูสเนี่ยก็ได้ยกเธอขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้กลายเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่ และลูกชายของเธอคืออาคัส ก็จะถูกทำให้กลายเป็นกลุ่มดาวหมีเล็ก อันนี้คือกลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ ทีนี้นะคะ ในประเทศไทยของเรา เราก็จะมีชื่อเรียกตามลักษณะของกลุ่มดาวนี้ คือกลุ่มดาวจระเข้หรือกลุ่มดาวไถ ซึ่งใช้สำหรับดูฤดูกาลแล้วก็ทิศทางตำแหน่งต่างๆ ช่วงเวลาที่สามารถสังเกตเห็นได้ดีนะคะ จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายน ละติจูดที่ เก้าสิบ องศาถึงลบสามสิบ องศาจะเป็นตำแหน่งที่สามารถมองเห็นกลุ่มดาวหมีใหญ่ได้ชัดเจน เวลาโดยประมาณก็จะอยู่ที่ สามทุ่ม ทีนี้หากว่าเราอยู่ที่ซีกโลกเหนือ แน่นอนว่าเราจะสามารถเห็นกลุ่มดาวหมีใหญ่ได้ตลอดทั้งปี เช่นเดียวกับดาวเหนือเลย ถือว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่ค่อนข้างสำคัญในหมู่ดาวอื่นๆ ต่อมาเป็นกลุ่มดาวโลมานะคะ กลุ่มดาวโลมาจะอยู่ที่ เอ่อ มีมุมทิศเป็น สิบห้า องศาทางทิศตะวัน เอ้ย ทางทิศเหนือเหมือนกัน ต่อมากลุ่มดาวโลมานะคะ จะมีมุมทิศอยู่ที่ สิบห้า องศา คือเส้นตรงนี้ แต่ต่อมานะคะคือกลุ่มดาวโลมา กลุ่มดาวโลมานะคะ จะมีมุมทิศที่ สิบห้า องศาเหนือ ก็คือเราจะยังหันหน้ามายังทิศเหนือเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปจะเป็นในเรื่องของมุมเงย ณ ตอนนี้นะคะ กลุ่มดาวโลมา ถือว่ายังอยู่ใต้พื้นโลกอยู่ มุมเงยในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ลบหกสิบองศา ฟืบ ทุกคนเห็นกันหรือยัง คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือกลุ่มดาวโลมา กลุ่มดาวโลมานะคะ จะมีค่า Light Ascension อยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที สองจุดสี่ วินาที มีค่า Declination อยู่ที่บวก สิบสาม องศา สี่สิบแปด ลิปดา สิบสองจุดสอง ฟินิลิปดา นะคะ กลุ่มดาวโลมา ถือว่าเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กที่อยู่ในซีกฟ้าเหนือ ลักษณะมีรูปร่างคล้ายกับโลมากระโดดน้ำ กลุ่มดาวนี้นะคะ มีชื่อมาจากภาษาละติน ชื่อว่า เดลฟินัส ซึ่งหมายถึงโลมานั่นเอง กลุ่มดาวโลมา ถือว่ามีดาวหลักจำนวน ห้า ดวง แล้วก็ดวงดาวที่สว่างที่สุดจะมีชื่อว่า อัลฟาเดลฟินิส ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นดวงดาวที่สว่างที่สุดในกลุ่มดาวโลมา ทีนี้วิธีการสังเกตกลุ่มดาวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็ก ดังนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มดาวหลักสี่ดวงที่เรียงกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกดวงหนึ่งที่เป็นเสมือนหาง ทำให้ดูคล้ายกับโลมา ซึ่งในตำนานกรีกนะคะก็ได้กล่าวว่ากลุ่มดาวโลมาเนี่ยถูกเชื่อมโยง เรื่องราวเกี่ยวข้องกับโพไซดอนที่เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ซึ่งต้องการจะแต่งงานกับเอมพิไทรส์ เทพเจ้าเอ้ยเทพธิดาแห่งท้องทะเล แต่ว่าเธอดันหนีไปซ่อนตัวในมหาสมุทรทำให้โพไซดอนจึงต้องส่งโลมาตัวหนึ่งไปตามหา เมื่อโลมาพาเธอกลับมาได้อย่างปลอดภัย โพไซดอนจึงให้รางวัลโดยการนำโลมาขึ้นไปเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้า เถอะจึงเป็น กลุ่มดาวขนาดเล็กที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวนะคะ ทีนี้ เราสามารถมองเห็นกลุ่มดาวโลมาได้ชัดเจนในช่วงฤดูร้อนหรือว่าต้นฤดูใบไม้ผลิของซีกโลกเหนือ จะอยู่ในช่วง เดือนกันยายนสักเวลาสามทุ่มก็ได้ ละติจูดที่เราสามารถสังเกตได้ก็อยู่ที่ บวกเก้าสิบองศาจนถึงลบเจ็ดสิบองศานั่นเอง ต่อมานะคะเราจะไปกลุ่มดาวที่สามกันเลยก็คือกลุ่มดาวนกเขา กลุ่มดาวนกเขานะคะหรือว่ากลุ่มดาวนกพิราบจะอยู่ในมุมทิศที่สองร้อยยี่สิบองศาใต้ ก่อนอื่นให้เราหันไปทางทิศใต้นะคะ เมื่อหันมายังทิศใต้แล้ว มุมสองร้อยยี่สิบองศา จะอยู่ประมาณ เส้นที่สามทางนี้ใช่ไหมคะ มีมุมเงยเท่ากับยี่สิบองศา นี่นี่เอง เห็นกันไหมเอ่ย กลุ่มดาวนกเขาหรือกลุ่มดาวนกพิราบนะคะ มีชื่อทางภาษาละตินว่า คุรุมไบ เป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่ในทางซีกฟ้าใต้นะคะ กลุ่มดาวนกพิราบนี้นะคะจะมีดาวหลักทั้งหมดหกดวง ก็คือตรงตาตรงหงอนตรงกลางลำตัวปีกขวา แล้วก็ปีกซ้ายสองดวง ทีนี้กลุ่มดาวนกพิราบมีค่า Right Ascension อยู่ที่ ห้า ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที ห้าสิบเจ็ดจุดสาม วินาที มีค่า Declination อยู่ที่ ลบสามสิบห้า องศา สี่สิบสาม ลิปดา สามสิบหก วิลลิลิปดานะคะ เอ่อ กลุ่มดาวนกพิราบนี้นะคะ ได้รับการตั้งชื่อโดยนักดาราศาสตร์ชาวดัตช์ในปีคศหนึ่งห้าเก้าสอง และได้รับการยืนยันจากนักดาราศาสตร์ในปีคศหนึ่งหกศูนย์สาม ซึ่งตั้งใจจะให้เป็นตัวแทนของนกพิราบที่โนอาห์ปล่อยออกจากเรือเพื่อค้นหาผืนดินในตำนาน ตามพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งเราก็น่าจะคุ้นเคยกับเรื่องราว เรื่องโนอาห์ เรือโนอาห์ กลุ่มดาวนกพิราบนะคะ ลักษณะเด่นของกลุ่มดาวนี้ก็คือจะมีกลุ่มดาวที่เรียงตัวกัน มีรูปทรงคล้ายกับนกที่กำลังบินอยู่ แม้ว่ากลุ่มดาวนี้นะคะจะเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็ก และก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก แต่ว่ากลุ่มดาวนกพิราบก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับความเป็นสันติภาพ และก็ความหวังนะคะ ซึ่งหากเราจะมองเห็นกลุ่มดาวนี้ได้ดีที่สุด จะอยู่ในช่วงฤดูหนาวหรือ เอ่อ ฤดูร้อน ซึ่งฤดูหนาวที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ ก็จะอยู่ในทางซีกโลกเหนือ ส่วนฤดูร้อนจะอยู่ทางซีกโลกใต้นะคะ และสำหรับวันนี้ทั้งสามกลุ่มดาวของเราขอนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะนำเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะ ไปตามหากลุ่มดาวทั้งสามกัน และหวังว่าจะพบกันในวันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ